สวัสดีค่ะสำหรับอ่า Weekly Report ครั้งที่ สิบสอง ประจำสัปดาห์นี้นะคะว่าในส่วนของงานเลขานั้นนะคะมีงานอะไรบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ อ่าเรื่องแรกเลยนะคะตอนนี้ก็ประสานงานเรื่องต่อทะเบียนประกันภัยรถยนต์วีโต้นะคะหมด หก เมษายนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ส่งหน่วยงานทางทางบัญชีเพื่อที่จะเตรียม ทำเรื่องเป็นค่าใช้จ่ายนะคะรายการโอนจ่ายครบค่ะขูดหินปูนนะคะของพี่ก๊อฟนี่คือนัดวันอาทิตย์ที่สี่อ่าวันอาทิตย์นี้นะคะที่วันอาทิตย์ที่น่าจะเป็นวัน แป๊บนึงนะคะวันอาทิตย์ที่ที่ที่ยี่สิบเก้านะคะนัดไว้ สี่ถึงห้า โมงเย็นนะคะก็คือไปในช่วงเวลา สี่ถึงห้า โมงเย็นนี้ทันนะคะที่ แอล ดี ซี สาขาอินอ่ารามอินทรากิโลเมตรสิบนะคะแล้วก็เรื่องติดต่อช่างช่างไปซ่อมกล้อง ซี ซี ที วี ที่บ้านนะคะอันนี้นัดวันได้แล้วนะคะเป็นวันอังคารที่สามสิบเอ็ดมีนาสิบโมงเช้านะคะ ก็มีค่าใช้จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้ไม่รวมค่าอุปกรณ์ต่างๆที่เสียนะคะอันนี้คือเป็นค่าบริการแล้วก็ส่วนอ่าก็จะมีงานช่วยเรื่องทางคาสิโนหน่อยนะคะก็คือซื้อลิงก์ผ่าน eBay นะคะอันนี้เรียบร้อยทุกรายการค่ะสำหรับงานเลยค่ะก็มีแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ